สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับสปอนบ๊อบอีกแล้วนะครับ ก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะฮะ กับ quest Secret Mission ของ Secret Agent Star นะทุกคนนี่ครับทุกคน ก็วันนี้นะฮะเขาให้เรามาหา5เทป audio tape นะทุกคนเป็น audio tape นั่นเองทุกคนก็จาก from Jellyfish อันนี้ด่านไหนวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมลืมชื่อด่านแล้วขอดูก่อนนะฮะน่าจะเป็น story มากกว่านะครับ ตอกแตกตอกแตกก็มาดูกันวิธีการทำนะ อันนี้ปะอันนี้ไงนี่ไงฮะโอกาส 50% งั้นเหรอ ด่านไหนก็ได้ใช่ไหมด่านไหนก็ได้โอเคถ้าเกิดด่านไหนก็ได้ผมเอาเป็นด่าน1แล้วกันเพราะว่า จะได้จบไวๆนะครับทุกคนโอเคเรากด I'm ready ไปเลยนะครับทุกคนโอ้มีเด็กเข้ามาเล่นด้วยกันเต็มเลยเว้ยไปเด็กน้อยทั้งหลายลุยกัน ก็มีหลายคนถามมานะครับไม่หลายคนหรอกนะคนหนึ่งนะถามว่าถ้าเกิด ทำ quest ย้อนหลังได้ไหมทำได้ครับ quest ทำได้เรื่อยๆเลยครับย้อนหลังได้ครับถ้าเกิดลืมทำ quest อันวันที่1ก็ย้อนหลังได้นะฮะ Live ไหมวันนี้ Live ทุกวันครับ Live ทุกวันครับ ได้ออกครับ ได้ออกครับมีคนถามได้ออกคลิปไหมด้วยนะ โอเค มาได้ออกคลิปแน่นอนจ้าไม่ต้องห่วงคลิปนี้นะฮะ ออกยาวๆเลยนะเพราะว่าคลิปซีรีส์นี้ผมจะไม่ค่อยตัดเท่าไหร่นะเพราะว่าให้เราให้เห็นการเล่นของผมไปเลยว่าผมเล่นยังไงบ้างนะพอเวลาเล่นเกมนี้นะฮะ เราก็วางตัวละครไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมก็จะพาคุยแบบสัพเพเหระอะไรไปเรื่อยนะฮะตอนนี้นะฮะอะไรนะ Anime Ranger เหมือนจะโดน strike นะเหมือนโดนแบบโดนลบนะฮะต้องรอกลับมานะทุกคน แต่เหมือนตอนนี้จะมีดราม่าหลายอย่างเลยนะเห็นแบบว่าเขาแบบเสกของให้กับ เขาเรียกนะเสกของให้กับยูทูบเบอร์แบบเวอร์เกินอะไรเงี้ยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะก็ฟังมานะฟังต่อมานะไม่ใช่ข้อมูลที่ชัวร์นะครับเพราะงั้นฟังหูไว้หูนะอย่าไปเชื่อ 100% นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเขาจะจับมือกับ คนทำสคริปต์โปรพวกนี้ที่แบบว่าเกี่ยวกับการ AFK อะไรเงี้ยนะฮะ ก็ เป็นมาตรการของเขาแล้วเป็นเกมของเขา ก็ไม่รู้ผมก็ไม่มีคอมเมนต์นะเพราะว่าเกมของเขานะเกมเขาจะทำเกมตัวเองพังหรือเขาทำตัวเองเกมตัวเองรุ่งก็เรื่องของเขานะฮะสุดท้ายแล้วเราเป็นแค่ผู้เล่นนะเนาะแต่ถ้าเกิดเราเติมไปแล้วโอเคเราก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของเกมแล้วแต่ผมไม่ได้เติมสักบาทเพราะงั้นผมก็ไม่มีสิทธิ์จะพูดนะก็เป็นแค่คนเล่นเฉยๆนะ ผมก็ไม่สนใจนะเพราะว่าไม่ใช่เกมผมอยู่แล้วนะฮะพังก็พังไปนะอยู่ก็อยู่ไปเรื่องของเขา <laughs> พูดเหมือนเห็นแก่ตัวนะแต่จริงๆนะทุกคนถ้าเราคิดอย่างนี้จะสบายใจนะฮะเพราะว่าบางทีเกมมันเรารักเกมของเราอะไรใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ของเราจริงๆอ่ะเราเป็นแค่ผู้เล่นถ้าเกิดเราแบบไม่ได้ดังหวังเงี้ยเราไปโวยวายเราก็จะโดนแบนเปล่าหรือแบบหรือไม่โดนแบนเราก็ทุกข์ใจเปล่าๆนะเพราะงั้นปล่อยไปดีกว่านะ เดี๋ยวเขาจัดการของเขาเองแหละเกมของเขานะฮะถ้าเกิดเกมเขาดีเดี๋ยวเขาก็รุ่งนะเกมเขาไม่ดีเดี๋ยวเขาก็ดับเองนะ เดี๋ยวสุดท้ายก็มีเกมใหม่มาอยู่ดีครับ อย่างเช่นเกมนี้ครับ SpongeBob Tower Defense เกมสนุกสุดแสนจะท้าทายเกี่ยวอะไรวะเนี่ย <laughs> โยงมา SpongeBob เฉยเลยโอเคโจมตีไป อัปเกรดตัวนี้ดีกว่าปรับ แล้วก็นี่โอ้ยผมเพิ่งสังเกตแล้วเนี่ยบ้านขนาดใช้นี่บัมบูกับบ้านธรรมดามันต่างขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้โหประมาณสัก3เท่าได้เลยมั้งเนี่ยความใหญ่นะทุกคนต่างกันประมาณ3เท่าเลยนะ มันใหญ่มากจริงๆนะเนี่ย ใหญ่แบบใหญ่เลยอะนะฮะ โอเคอัพก่อนตันแล้วครับตอนนี้1ตัวนะ ตอนนี้15 wave แล้วนะครับ เราต้องให้ได้5อันนะครับ5 mixtape นะ ซึ่งไม่รู้จะลงกี่ตานะ เพราะมัน 50% นั่นเองนะทุกคน โอเค เด็กๆช่องเรานี่ก็มีตัวละครตึงๆเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ว้าว กดต่อนะฮะ replay ต่อนะ ได้มา1อันแล้วครับทุกคนตอนนี้ เย้ มาวางนี้ต่อนะ ปั๊บ วางไป เฮ้ย ครั้งนี้โชคดีเว้ย มาเริ่มแรกก็ได้เลยเว้ย ถ้าได้5อันติดกันนี่โห ผมจะ feel like crying มากเลยนะ ร้องไห้แน่ๆนะฮะ จะขอบคุณมากๆเลยนะฮะ โอเค อ๋อ แล้วเราก็วางนี้ไป ปั๊บ ปั๊บ วางบ้านไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวครั้งนี้จะไม่ลองไม่วางตัวหินดูดีกว่าวะวางแค่ตัวนี้พอนะ อัปเกรดแค่ตัวนี้พอ นี่ อัปเกรดแค่แบบพวกสควิดวาร์ดเฉยๆนะฮะ อันนี้แกนี่เทนตาเคิลอ๋อ ไม่ใช่สควิดวาร์ดใช่ไหม เหมือนเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันแต่แค่คนละตัวเฉยๆนะฮะ คนละแบบอันนี้ สปีชีส์เดียวกันแต่คนละตัว เข้าใจไหมเหมือนเราเป็นมนุษย์เหมือนกันแต่คนละชื่อกันคนละแซ่กันคนละคนกัน อธิบายไม่ค่อยเก่งขออภัยครับ ตัวนี้มันเก่งนะ วางได้3ตัวนะฮะ damage 5,000นะ ก็คือเก่งกว่าตัว mythic บางตัวอีกนะหลายตัวหลาย mythic หลายๆตัว ในของเก่ามันกากกว่าตัวใหม่ๆเยอะเลยนะ ซึ่งนี่แหละครับคือข้อเสียของเกมแนวนี้นะก็คือ ถ้าเขา balance สมดุลไม่ได้นี่มันจะจบมากเลยนะ ถ้าเกิดผมทำ game ตัวนี้ใช่ไหมผมจะ balance สมดุลในการที่แบบว่าให้ตัวเก่าสามารถเป็น evo เป็นตัวใหม่ได้อะไรเงี้ยทุกคน evo เป็นตัวใหม่ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบเปลี่ยนเป็นตัวใหม่อย่างนี้นะ ก็คือแบบมีขั้น evo ของตัวเก่าอะนะทุกคนเพิ่มมาเพิ่มมาอะไรเงี้ยพยายามเพิ่มตัวเก่าจะได้มีคุณค่าอะไรเงี้ยทุกคนมันจะแบบดูดีมากนะ สุดท้ายทุกตัวก็จะแบบดูเก่งเหมือนกันหมดใครที่สุ่มได้ตัวไหนก็ยังอันนี้เอาไปเล่นได้อะไรเงี้ย ผมอยากทำเกมอะไรนี้นะแต่ผมรู้สึกว่าผมงงกับโค้ดมันนะฮะ มันไม่เหมือนเซิร์ฟ Minecraft เดี๋ยวผมว่าผมจะทำคลิปแค่เรียกอะไรนะสร้างเซิร์ฟ Minecraft บนคอมดีกว่าทุกคน แนวสร้างบ้านอะไรเงี้ยเพราะว่ามีความรู้ไปตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะเพราะงั้นทำคลิปเก็บไว้ด้วยดีกว่าเผื่อวันใดวันหนึ่งผมลืมผมก็ต้องมาดูเองได้ด้วยนะฮะ ผมก็จะสอนพยายามสอนเกือบหมดเปลือกแล้วกันนะบางอย่างก็ไม่สอนบางอย่างก็สอนถ้าเกิดสอนก็คือสอนสอนไม่ได้ก็คือลืมนั่นแหละ โอเคโจมตีไป15 wave ทุกคนตอนนี้นี่ฮะมีแค่นี้ก็ชิวชิวชิวแล้วทุกคนโอ้นี่เขามี buff แต่นะส่วนผมเป็น buff ขวดนะครับ buff ขวด damage 5,000เลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ buff แต่เขาก็ damage 5,000อ๋อน่าจะเป็นที่เวลเขาครับเวลเขาน่าจะเยอะนะ แรงเวลเขาเยอะแน่ๆนะ อะไรอ่ะ พี่ครับแจก secret ไหมอ่ะพี่ครับต้อง secret ตัวอะไรบ้างครับถึงจะพอหาแลกตัว secret หินได้เหรอ ไม่รู้เหมือนกันว่ะเพราะว่าไม่ค่อยได้แลกส่วนมากได้มาฟรีอย่างเดียวอ้าวเฮ้ยได้อีกอันหนึ่งแล้วเว้ยเฮ้ยเอาว่ะ ไม่ได้อย่างงี้ดิสวยจัดนะฮะ ได้ติดต่อกันเลยอ่ะโอ้โหก็ตึงเกิน Singleplayer มาขอหน่อยอีกรอบหนึ่งขอหน่อยอีกรอบหนึ่งนะฮะจัดมาจัดมา จัดมาหน่อยครับทุกคนปั๊บปั๊บวางไปนะแบนกิสควิดวาดนะฮะ แล้วก็วางตัวบ้านไปด้วยปั๊บเอ้ยวางไม่ได้พื้นที่ไม่พอ โอเควางไป แล้วก็อัพ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อัปเกรดไป ปรับปรับปรับ รอไปนะฮะ จึ๊บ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  โอเค แล้วเก็บไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บตันแล้วครับหนึ่งตัวนะฮะ ตันแล้วครับหนึ่งตัว สี่ตัวแล้วนะตอนนี้นะฮะ โอเค หมาผมโหดนะเอาว่ะไหนหมาตัวไหนวะ ไหนหมาวะอ๋อนี่เหรอไอตัวจิ๋วนี่ใช่ไหมเออเก่งเก่งเก่ง damage เป็นหมื่นเลยเว้ยสุดยอดนะฮะ อันนี้ก็ซีแบร์ซีแบร์ก็ damage แรงอยู่ โจมตีไปแป๊บเดียว10 wave แล้วเพราะมีคูณ5นะทุกคนคูณ5มันไว วางนี่หน่อยแล้วกันวางนี่ไปเลยหินปุ๊บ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 หินที่วางได้2ตัวบอกเลยอย่างโกงนะฮะ ไม่รู้ว่าคนดูช่องเรานี่อายุเท่าไหร่กันบ้างครับพี่ๆอยากรู้จังเลยว่าอายุเท่าไหร่กัน พี่ๆอายุ20นะคนดูในช่องส่วนมากจะแบบ9ขวบ10ขวบ15ขวบ13ขวบ14ขวบ17ขวบอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่วางหินได้2ตัวบอกเลย damage เวอร์จัด damage คือลืมมาก damage นะฮะ รอไป โจมตีไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้14 wave ต่อไป15 wave นะฮะ คราวนี้ตอนที่3แล้วนะครับทุกคน มาดูกัน ปึ๊บ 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 ตายหมดครับตายหมดครับ ตายหมดครับตายหมดครับ ตายหมดไหมเนี่ยเอ้ยได้แล้วเว้ยโอ้โหทุกคนเฮ้ยได้ต่อกัน3ครั้งโอเคมาทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนที่ทำเสร็จแล้วกันไปรับ quest กันนะฮะทุกคนว่าเป็นไงนะฮะ เรามาดูกันนะฮะว่าได้อะไรนะครับใน quest ได้เป็นกล่องนะผม15กล่องนะครับ quest ของวันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะครับกับ Sting and Listen นะครับทุกคนโอเคครับก็โดยรวมประมาณนี้นะสำหรับ quest นี้นะฮะไม่ยากไม่ง่ายกลางๆนะถ้าเกิดใครดวงดีก็ได้ไวหน่อยนะถ้าเกิดใครดวงแย่ก็จะได้ช้าแบบพี่นะฮะหลังจากที่พี่ตัดต่อไปใช่ไหม ต้องลงเพิ่มอีกประมาณสัก 4-5 ตาถึงจะได้มาครบเนี่ยทุกคน <laughs> โอเคก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้ชอบกดไลค์ใช่ไหมมากด sub ไปเจอกันใหม่หน้าครับทุกคนขอบคุณมากที่รับชมจบครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันครับทุกคน